สวัสดีค่ะพี่ปู
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาส่งมอบรถ CHR คันสวยของเรานะคะ ไปแล้วนะคะกับน้องขาวนวลของเราน้องสีขาวนะคะ วันนี้เดี๋ยวหลิวจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ปูหน่อยนะคะในการออกรถครั้งนี้กับ
ได้เลยค่ะ
AK Car พี่ปูรู้จัก
ค่ะ
AK Car จากผ่านทางช่องทางไหนคะพี่
ช่องทาง Facebook อะค่ะพอดีดูไลฟ์สดแล้วก็แบบ
อ๋อทางเพจ Facebook
เห็นรถเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อค่ะเลยพุ่งตรงมาคันนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ตั้งใจมาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้ววันนี้พี่ปู จัดไฟแนนซ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะพี่
ไวมากก็ค่ะจัด4 โมงเช้า4 โมงเย็นก็รู้ผลเลยก็
อ่า ค่ะภายในวัน
นัดรับรถเลยใช่
นะคะสำหรับลูกค้าพนักงานประจำนะคะเอกสารครบอนุมัติทันทีเลยนะคะแล้วก็รับรถภายในวันเหมือนพี่ปูเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรกับ ลูกค้าที่กำลังเล็งๆรถมือสองไว้แล้วกำลังจะตัดสินใจพี่ปูฝากไว้สักนิดสักหน่อยค่ะ
AK เลยค่ะเชื่อมั่นแล้วก็แบบรถเขาเยอะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยค่ะราคาก็โอเคยุติธรรมแล้วก็เฮียก็น่ารัก
ค่ะเฮียฮิม
ให้โปรโมชั่นพิเศษใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพิเศษมากเลยนะคะสำหรับรถมือสองที่ไหนไม่มีที่นี่มีนะคะกับ 1.99 นะคะตลอดสัญญา 4 ปีเนาะพี่ปูเนาะค่ะขอบคุณนะคะพี่ปูไปเดี๋ยวเรารับรถคันสวยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ